ทุกคนคะวันนี้แม่ได้กะหล่ำมา นี่กะหล่ำนะ คุณยายปลูกนะแม่ก็เลยจะผัดกะหล่ำใส่หมูสามชั้นให้ผักบุ้งนะคะ แต่ว่าเราอะทำอาหารให้เด็กกินใช่ไหมเราจะไม่หั่นกะหล่ำแบบผู้ใหญ่ที่แบบผัดน้ำปลาอะไรเงี้ยเพราะเด็กอะจะได้กินผักแม่ก็เลยไปใช้มีดบางๆสไลด์เหมือนที่เขากินกับขนมจีน คือมันจะผัดเข้าไปแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆ มันจะเข้าเนื้อไงแล้วเด็กก็จะกินง่ายขึ้น อันนี้ก็คืออันตามวิธีของแม่นะ แล้ววันนี้ทุกคนแม่ดีใจมาก นี่ทุกคนกระทะนะรุ่นมินิพลัสนะจากแบรนด์ตาตีมือนี่เป็นกระทะเหล็กแท้นะทุกคนขาเขาเคลมว่ามีความทนทาน แม่ต้องการกระทะที่มีความทนทานมาก ก่อนจะใช้เริ่มแรกนะเขาจะมีคู่มือให้แบบนี้นะทุกคนถ้าได้ไปแล้วทำตามคู่มือก่อน วิธีที่จะให้ยืดอายุแล้วก็พวกอาหารไม่ติดกระทะเราไปเริ่มทำกันเลย เราเปิดไฟกลางนะทุกคน เราเปิดไฟกลางก่อนเพราะว่ากระทะเนี่ยเป็นกระทะแบบไม่ต้องใช้ไฟแรงคือร้อนเร็วเดี๋ยวเราเปิดไปสักแป๊บหนึ่งรอกระทะร้อนเราค่อยน้ำมันใส่ไป นี่นะเราใส่ให้กระทะลงไปนะจนน้ำมันมันเอ้ย ตั้งแก๊สหุ้ยเอากระทะวางบนเตาแก๊สนะทุกคนแล้วก็รอให้ควันขึ้นนะแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปเยอะอันนี้เราไม่ได้ผัดอย่างนี้นะทุกคนแต่ว่าเราจะเคลือบ เคลือบ เพื่อยืดอายุการใช้งานของเขาแล้วก็ไม่ให้ไม่ไม่ติดกระทะนะแล้วเราก็เอาน้ำมันเนี่ยออกก่อน เราจะเหลือใช้เท่าที่เราจะใช้ผัดเราใช้เหลือนิดเดียวก็พอมาเราเริ่มใส่หมูลงไปเลย ครั้งแรกมันจะมีติดกระทะนะเขาบอกในคู่มืออยู่แล้วทุกคนในการใช้ครั้งแรกจะมีติดกระทะบ้างอย่าตกใจว่าเราถ้าเราอ่านคู่มือเราจะรู้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะเพราะฉันอ่านคู่มือมาเรียบร้อยแล้วว่าครั้งแรกๆจะมีติดกระทะบ้างเพราะว่าเราอาจจะ warm อ่า warm กระทะแบบยังไม่ไม่โอเคเขาบอกไม่ต้องตกใจอ่าทุกคนหมูพอครึ่งครึ่งกลางๆไม่ต้องสุกเยอะนะเราก็ใส่ผักลงไป อ่าอันนี้เราใช้กะหล่ำแค่ครึ่งหัวนะทุกคนอันนี้คุณยายปลูกให้นะเป็นกะหล่ำปลอดสารเนี่ยกับข้าวเราทำด้วยความรักทุกคนอ่าแล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวลงไป นี่ซอสฝาเขียวนะทุกคนแล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ซอสหอย อุ้ยแล้วก็ใส่พริกไทย เราก็เริ่มทำการผัดได้ เวลาเราทำผัดอย่างเงี้ยเด็กชอบกินแบบราดข้าวเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยเด็กชอบกินนะเพราะว่าเวลาผัดแล้วอ่ะมันแบบคลุกเคล้าเข้ากันเข้าเนื้อแล้วไม่ค่อยมีกลิ่นผักแรงเท่าไหร่ โอเคนะผักก็สุกละทุกคนสุกง่ายเวลาเราจะชิม เดี๋ยวร้อนมาก แม่ว่าโอเคนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราตักใส่จาน นี่ค่ะทุกคนผัดผักจากความรักนะคุณยายปลูกคุณแม่ผัดลูกกิน ล้างก็ใช้น้ำเปล่านะ เรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวมาดูกันซิว่าเป็นยังไงบ้างเรียบร้อยค่ะไม่ติดกระทะไปเดี๋ยวเรารอดูว่าผักบุ้งกลับมากินเป็นยังไงบ้างอ่ะทุกคนผักบุ้งมาถึงบ้านแล้วลองชิมดูสิลูกเป็นยังไงบ้าง ข้าวคำใหญ่มาก ได้ไหมลองชิมอย่างนี้ได้ไหมใส่น้ำเงี้ยว่ามันรสชาติมันโอเคไหมแม่พยายามปรับรสชาติ
อืม อืม มันได้รสชาติแล้ว
ให้เป็นเหมือนตามผักบุ้ง
มันได้รสชาติแล้วใส่หมูก่อน
ก็นี่หมูอะ
อีกเราชอบหมู
โอเคยังลงตัวไหม
อือฮึ จะอร่อยมาก
โอเคแม่มีความสุขนะวันนี้เป็นเมนูที่เรียกว่าเมนูแห่งความรักยายปลูกแม่ผัดลูกกินอันนี้ยายปลูกนะผักปลอดสารตอนนี้ยายฝากมาให้อีกสองหัวนะยังกินไม่หมดนะเพราะยายปลูกผักแล้วก็
ไม่กิน กินอีกกินได้ทุกวันเลย
ยายมีความสุขที่ที่ปลูกผักแล้วลูกหลานกินอ่าเขาทำให้คนในครอบครัวกินข้าวด้วยกันมีความสุขนะอาหารอาจจะไม่แบบหรูหราไม่จะแพงไม่ไม่ได้ไม่ได้แพงมากแต่ว่ามันคือความสุขของครอบครัว
จะอร่อยมาก
คนทำก็ตั้งใจคนกินอร่อยนะคน
ดูดูดู
ดูสิ บ๊ายบายค่ะ